สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมแฮ่หลังจากที่พีเอฟไม่ได้ทำคลิปมาสักหลายวัน รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือไม่แน่ใจว่าหมาหรือตัวอะไรเข้าไปในเล้าไก่ พี เอฟ นะครับที่เราบอกกันไว้ว่า พี เอฟ จะล้อมตะข่ายใช่ไหม ก็กำลังทำการล้อมเสร็จแล้ววันฝนตกติดต่อกันมาประมาณ สี่วันติดครับผมก็เลยต้องหยุดชะงักเรื่องงานการล้อมไป นะพอตื่นเช้าขึ้นมา ภาพที่เห็นโอ้โหช็อกมากครับไก่ตายเกลื่อนล้าวเลยครับผม ขาหักมีรอยเขี้ยวทะลุแบบทะลุตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเรามามาดูอ่าร่าง ซากของของไก่ของเรานะครับผมก็เห็นแผล เราก็เลยต้องรีบจัดการงานนะให้เสร็จคือ ล้อมตะข่ายเอ็นนะครับทั้งหมดในล้าวให้เสร็จดึงตะข่ายลวดนะครับตอนแรกดึงตะข่ายเหล็กชั้นในก่อนนะครับให้ ให้ อยู่ค่อนข้างที่จะคงทนแข็งแรงให้การการกระแทกนิดนึงนะครับแล้วก็ล้อมตะข่ายเอ็นนะครับแล้วก็ทำประตูใหม่นะฮะแล้วฝนก็ตกครับพี่เอฟก็เลยทำงานไม่ค่อยได้นะครับผมอย่างวันนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็ฝนตก ก็ประมาณนี้นะครับพี่เอฟก็ขอถ่ายแบบคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะฮะก็เทคานพื้นใหม่หมดเลยนะครับผมเห็นไหมเทคานพื้นใหม่ ทำเป็นคานเหล็กไอ้คานปูนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสาสองตัวนี้ มันโคงเคงหรือคอนนะครับเนี่ยแล้วก็ทำประตูใหม่นะพีเอฟออกเชื่อมประตูใหม่ใส่ตะข่ายใหม่นะครับใส่ตะข่ายเอ็นแล้วก็เสริมข้างบนเห็นไหมโอ้โหทำประตูอย่างดีเลยนะครับปิดเปิดแข็งแรงทนทานแน่นอนคราวนี้นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือใส่ตะข่ายเอ็นรอบทั้งหมดนะครับ เนี่ยใส่รอบทั้งหมดเลยนะฮะตัวตรงนี้ก็ใส่ ใส่ไว้นะครับยึดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวตรงประตูนี้ก็ใส่นะครับเข้าไม่ได้แน่นอนประตูนะครับทำใหม่ นี่ปิดเปิดแข็งแรง นะครับแล้วก็เทคาน ไม่ให้ไก่ออกมาเลยนะครับผมนี่คือพีเอฟจะไม่ให้ให้ไก่ออกไปหากินข้างนอกแล้ว ก็จะหาอาหารให้เขากินอยู่ข้างใน ส่วนด้านด้านข้างนะครับ ทั้งหมด นะทั้งหมดของพีเอฟเนี่ยก็ล้อมมายาวเลยนู่นเห็นไหมเดี๋ยวมาพาเดินดูกันเห็นไหมแล้วก็เทขอบพื้นล่าง พื้นล่างใหม่หมด อ่ะ เนี่ยพีเอฟก็ล้อมหมดเลยนะครับใส่ตะข่ายเอ็นทั้งหมดนะฮะ ใส่ตะข่ายข้างในจะเป็นตะข่ายเหล็กตาห่างนะครับผมแล้วก็ใส่ตะข่ายเอ็น ซับข้างนอกอีกทีหนึ่งเพื่อที่ไม่ให้ไก่ข้างในออกมาเห็นไหมไก่ไม่ให้เอาออกมาแล้วก็ไม่ให้สัตว์เข้าไปข้างในได้เลยนะครับหมางูตะกรวด นะเราซับไว้หมดนะครับงูนี่ อ่าตั้งแต่งู สิง ดูงูสิงตัวดีเลยครับเข้าล้าบ่อยมากเห็นไหมล้อมทั้งหมดเลย ล้อมอย่างอันนี้ก็จะมีบางตัวที่บินออกมานะครับเดี๋ยวเราต้องแก้ปัญหาคือ เดี๋ยวเราตัดปีกไอ้ตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไรตัดขนปีกออก แล้วก็ต้องมาไถ เห็นไหมพี่ก็จะไถที่เก็บที่ข้างหมอกข้างนอกให้หมดเพราะว่าพวกสัตว์มันจะมาหมอบได้นะครับผมนี่ก็ไถเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวเหลือข้างหลังนู่นนะครับแล้วก็ ไปข้างบนนี้นะเดี๋ยวขอบข้างนอกนะที่เห็นเสาตรงนี้นะฮะ เสาครอบ ขอบลวดงวเนี่ยเดี๋ยวเราจะดึงตะข่ายเอ็น นะครับดึงตะข่ายเอ็นทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดประตูตรงนี้ เดี๋ยวทำประตูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ทำประตูปิดเปิดตัวนี้เพื่อที่จะเปิดเปิดให้ไก่มันเดินออกมาข้างนอกนี้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เสียดายที่สุดก็คือว่า พี เอฟ เนี่ยได้ฝึกไก่นะครับผมให้หากินตอนเช้าเองเป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไก่สมบูรณ์มากนะครับเดินคุ้ยเขี่ยหากินข้างนอกเนี่ย นะลูกไก่สมบูรณ์เนื้อแน่นอกตันโตเร็วนะครับสภาพขนสวยงามนะครับแล้วก็ไม่ได้ตอนเช้าเนี่ยไม่ได้รอกินอาหารจากเราแล้วพอตื่นเช้ามาเขาก็จะออกไปคุ้ยเขี่ยหากินเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวประตูตรงนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นเพราะเพราะว่าเช้ามันยืนช่วยกันดูกับพี่เจี๊ยบแล้วพี่เจี๊ยบเข้ามาดูว่าเอ้ย มันน่าเปิดตรงนี้นะเปิดตรงนี้แล้วก็ปล่อยไก่ออกมาจากข้างนอกนะครับออกมาข้างนอกส่วน ส่วนรอยไอ้ข้างนอกเนี่ยเราก็จะใส่ ใส่ตะข่ายเอ็นนะครับเพื่อที่ไม่ให้ไก่เขาเดินออกไปไกลนะเสร็จแล้วพอกลางคืนเข้ามาก็จะปิดประตูตัวนี้ นะไก่ก็จะนอนอยู่ในรั้วเหล็กนะ อ่าอยู่ในรั้วเหล็กแบบปลอดภัยนะครับตอนเช้าออกมาคุ้ยเขี่ยตรงนี้ก็จะมีตะข่ายกันไว้ก็จะก็จะปราศจากงูนะครับกันจากงูได้ส่วนหมาเนี่ยกันไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นตะข่ายเอ็นหมามันวิ่งกระแทกก็ได้ใช่ไหม แต่ วิธีแก้ของพี่ก็คือจะใส่ลวดนะครับลวดลวดไฟของวัว อ่าลวดไฟของวัวที่ไม่ใช่เป็นไฟช็อต มันไม่ใช่เป็นไฟบ้านนะเป็นไฟที่มันเป็นกระแส กระแสถีบเหรออ่าไม่ใช่เป็นไฟดูดเป็นเป็นไฟผลักไฟถีบ ก็จะใส่ไว้ข้างนอกนะครับข้างนอกตะข่ายอีกชั้นหนึ่ง นะฮะเพื่อที่เวลาหมามันมาถูกถูกตะข่ายเอ็นแล้วก็จะเจอลวดอยู่ข้างนอกก็จะเจอไฟวัวที่ที่ถีบปึ้งออกไปหมาก็จะตกใจ ตรงนั้นก็จะกันกันหมาได้นะเพราะว่ากลางวันเราจะได้ปล่อยออกไปเนื้อที่เรามัน มันก็จะมีประมาณไร่หนึ่งนะครับก็จะไถให้หญ้ามันขึ้นแล้วก็ แล้วก็เอาไว้ให้ไก่มันคุ้ยเขี่ยหากินพวกหนอนพวกแมลงประมาณนี้นะครับพี่เจี๊ยบบอกหูทั้งแมลงทั้งหนอนทั้งตั๊กแตนคือเยอะแล้วก็สมบูรณ์มากเพราะว่าพี่เอฟอยู่ที่เนี่ยไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้านะครับจะเป็นการเอารถไถย่ำรถไถไถแล้วก็เป็นการเดินตัดซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ สัตว์ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับหนอนแมลงไส้เดือนเนี่ยตอนนี้แย้เยอะมากโหแย้วิ่งให้เต็มเลยนะ เออมันก็เลยเป็นข้อดีคือถ้าเกิดเราล้อมตะข่ายเอ็นไว้นะครับไก่ก็จะออกมาหากินได้ตอนนี้จะพาดูนะครับว่าเราล้อมได้ขนาดไหน เนี่ยก็ล้อมไว้หมดแล้วนะล้าวแต่ก็ต้องเปิดเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตรงเปิดนะไก่เขาก็จะมาคุ้ยเขี่ยหากินอย่างเงี้ยครับ อ่าแต่เราต้องล้อมไว้อีกชั้นหนึ่งก่อนเราค่อยปล่อยไก่ออกมาเนี่ยรถไถพี่ก็ยังไถงานคาไว้อยู่เลย แล้วไก่ข้างในเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มขังพวกข้างในไง พวกที่ออกไม่ได้นะครับก็จะประมาณเนี้ยเขาก็จะคุยเขี่ยหากินอยู่ข้างในแม่กูแม่ไก่ลูกน้อยเราก็เริ่ม ปล่อย ให้เขาพาลูกคุยเขี่ยหากินแบบเนี้ย เออเห็นไหม ก็จะอยู่ข้างในปลอดภัยนะครับแต่ก็จะ ประมาณว่า อาหารแค่นี้มันข้างในมันเล็กไงมันก็จะถ้าเกิดไก่เยอะๆแล้วเขาก็จะหากินกันไม่ค่อยจะได้เต็มที่เนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะล้อม เปิดประตูตรงนี้ให้ออกไปอยู่ข้างนอกอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ต้องขังไว้อย่างนี้ก่อนนะต้องปิดไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่า เพราะว่าโดนกวนโดนกวนค่อนข้างเยอะครับ โดนทั้งหมากวนข้างนอกก็โดนกัดตายไปหลายตัวนะครับแล้วตอนกลางคืนเนี่ยงูก็เริ่มเข้าแล้วแล้วก็มีสัตว์อื่นอีกตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเราต้อง เราต้องรีบ รีบล้อมไว้ก่อนนะครับเพื่อความชัวร์เพื่อความ ปลอดภัยเนาะอ่ะเดี๋ยวพาเปิดประตูเข้าไปข้างในดีกว่า นี่ไงเมื่อวานพี่ก็รีบเทไงฝนก็ตกนะก็เทเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ปิดหมด แล้วประตูประตูนี้ก็ทำแน่นหนาขึ้นมาเลยออกตัว เชื่อมตัวบนเนี่ยเชื่อมเหล็ก ตอนแรกมันมีแค่ตัวนี้ไง แล้วตะข่ายตรงนี้มันก็ต่อขึ้นมาดอกแดกดอกแดกใช่ไหมพี่ก็เลยเชื่อมต่อขึ้นมานี่ เป็นอีกตัวหนึ่งครับให้สูงเท่าตะข่าย แล้วก็เปิดประตู ก็จะมีกุญแจล็อกอีกชั้นหนึ่ง ก็เปิดเข้ามา เห็นไหมไก่พวกนี้เขาเคยออกหากินเขาก็จะมายืนรอออกไปหากิน เขาก็ยืนรอออกไปหากินเห็นไหม อ่า ก็ยังอยู่กันสบายๆดี นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะเพราะว่าเพิ่งโดนขังวันนี้เป็นวันแรกเขาก็จะยังอยากจะออกไง เราต้องฝึกเขาอีกนะชุดตรงนั้นก็เคยออกไปหากินข้างนอกนะครับก็เลยโดน โดนกักบริเวณอยู่ นี่เพราะว่าชุดต่างชาติเนี่ยชุดนี้ มีสิบนะเหลือหก ช่วงที่เดินออกไปข้างนอกไม่รู้โดนกระซวกนะครับไปตั้งสี่ตัวนะน่าเสียดาย ก็เป็นว่าเราก็ทำการแก้ไขนะครับแล้วก็ล้อมประตูทำทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ตกแต่งภายในโอ้โหใช้คำว่าตกแต่งภายในนะก็เหลือทำการตกแต่งภายในให้มันสะอาดให้มันสวยให้มันไก่อยู่แล้วแบบสบายเนื้อสบายตัวให้มากที่สุดนะครับผมอ่าแล้วก็ค่อยทำประตูด้านข้างนะครับทางด้านหลังไม่ใช่ด้านข้างทางด้านหลังทำประตูนะล้อมข้างนอกแล้วค่อยปล่อยเขาออกไปเดินหากินข้างนอกอีกทีหนึ่งคราวนี้ไก่ก็จะอยู่แต่ในบริเวณที่เราควบคุมไว้ก็จะได้ตัดปัญหาไปได้อ่านิดนึงนะครับเรื่องความปลอดภัยที่จะโดนสัตว์อื่นมาทำร้ายเช่นพวกตัวฮี่ตัวเงินตัวทอง <laughs> พวกตัวเงินตัวทองนะครับพวกหมานะแล้วก็งูเหลือมนะครับตอนคืนแล้วก็จะมีพวกงูสิงบ้างนะครับที่เข้ามากินลูกไก่และกินไข่เนาะ อ่ามันก็จะปลอดภัยและตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะได้ มั่นใจได้ว่าไก่เรานอนปลอดภัยแน่นอนเพราะว่างูเข้าไม่ได้ หมาเข้าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับงูและพวกงูสิงงูเห่านะงูจงอางเนี่ยเข้าไม่ได้แน่นอนแต่ต้องมาลุ้นว่างูเหลือม เขาจะเข้าได้ไหมนะครับบางทีถ้าเกิด เราก็ยังไม่แน่ใจว่างูเหลือมจะกันได้ไหมส่วนตัวเงินตัวทองเนี่ยต้องมาวัดดวงอีกทีว่าเขาจะเกาะตะข่ายปีนขึ้นมาหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย นะค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ยากนะครับแต่แต่เพียงว่าคิดทางออกไว้อีกทางนึงก็คือเดี๋ยวเราจะเอาลวดวัวมาซับไว้นะลวดวัวมาซับไว้แล้วก็เปิดไฟตอนกลางคืนเนาะไฟก็จะเป็นไฟถีบไฟผลักก็จะ กันได้อีกระดับหนึ่งนะฮะช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับดูแลสุขภาพเราและดูแลสุขภาพไก่เราด้วยเนาะ ก็อย่าลืม ใส่ยาผสมน้ำไว้กินแล้วก็อย่าลืมเรื่องวัคซีนครับผมทำวัคซีน นะซ้ำไว้ได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าของ พี เอฟ เนี่ยก็มีป่วยนะมีป่วย แล้วก็ตายไปประมาณสามตัวนะครับผม สามตัวบางคือ ต้องบอกงี้ครับไม่ใช่ว่าทำวัคซีนแล้วมันจะไม่ตายทุกตัวนะมันก็จะมีบางตัวที่วัคซีนมันใช้ได้ผลหรือว่าบางตัวที่วัคซีนเขาออกฤทธิ์คุมนะครับแต่บางตัวเนี่ยอาจจะ อาจจะมีภูมิแต่ภูมิยังไม่เยอะไม่พอนะพอมีโรคระบาดโรคที่มันมันอยู่ในดินผุดโผล่ขึ้นมานะครับไอ้ตัวนั้นก็อาจจะ อาจจะรับโรคเข้าไปเต็มๆนะครับต่อให้ทำวัคซีนไปแล้วก็อาจจะรับโรคเข้าไปเต็มๆแล้วก็ป่วยตายได้นะครับก็แต่จากการตายทั้งบ้านนะครับอาจจะแบบอาจจะสูญเสียเอออาจจะสูญเสีย ทั้งบ้าน ก็อาจจะเหลือแค่ประมาณสองตัวตัวหรือสองตัวนะครับประมาณนั้นนะครับก็จะเหลือปริมาณน้อยลงนะครับปริมาณไก่ที่จะได้รับผลกระทบมันก็จะเหลือน้อยลงเออนั่นแหละ ก็ทำไว้ดีกว่าไม่ทำนะครับอย่าบอกว่าเฮ้ยไม่ทำหรอกอะไรประมาณนั้นนะครับนู่นนี่นั่นนะก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่เป็นไรก็ดีไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นมันก็จะเสียดายของนะครับผมอ่ะก็แล้วแต่ดุลพินิจของใครของมันนะก็ ก็อยู่ที่ว่าเรามีระบบการจัดการแบบไหนเนาะเออส่วนของ พี เอฟ เนี่ยก็เจอมาสิบกว่าปีแล้วคือทำวัคซีนไว้ ในของ พี เอฟ เองนะคิดว่าทำวัคซีนไว้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ พี เอฟ ไปละ บ๊ายบาย